คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 29 มิถุนายน ตอบสนองตามพระวจนะ มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 39 ส่วนเราบอกพวกท่านว่า อย่าต่อสู้คนชั่ว ถ้าใครตบแก้มขวาของท่าน ก็จงหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้เขาด้วย อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 38 ถึง 48
คุณปรารถนาเลือกสิ่งใดมากกว่า ระหว่างพระเจ้าทรงเป็นผู้ปกป้องคุณ กับการที่คุณปกป้องตัวของคุณเอง นั่นคือตัวเลือกที่พระเยซูทรงเสนอให้กับเราที่นี่ ประโยคที่ว่า จงหันแก้มอีกข้างหนึ่ง ไม่ใช่การที่เราเปิดโอกาสให้ผู้อื่นสบประมาทเราได้อีก แต่คือการเปิดทางให้พระเจ้าทรงเข้ามามีส่วนร่วมในการปกป้องต่างหาก หลายคนอาจรู้สึกว่าคำสอนนี้จากพระเยซูเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นเอาเปรียบเราได้ ซึ่งอาจจะเป็นจริงหากเราไม่มีพระเจ้า แต่เมื่อคุณดำเนินตามพระบัญชาของพระเยซู พระเจ้าทรงอยู่ข้างเรา พระองค์ทรงตรัสไว้ในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อ 19 ว่า นี่แน่ ท่านผู้เป็นที่รักของข้าพเจ้า อย่าแก้แค้น แต่จงมอบการนั้นไว้ แล้วแต่พระเจ้าจะทรงลงโทษ เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า การแก้แค้นเป็นของเรา เราเองจะตอบแทน เมื่อเราแก้แค้น เรากำลังใช้กำลังของเราเอง แต่เมื่อเราหันแก้มอีกข้างให้ เรากำลังขอให้พระเจ้าเป็นผู้ปกป้องของเรา เมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้ว ก็เป็นความชัดเจนที่ว่า สิ่งที่อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าก็เพื่อประโยชน์ของพวกเราเอง ในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อ20กล่าวว่า เพราะว่าความโกรธของมนุษย์ไม่ก่อให้เกิดความชอบธรรมของพระเจ้า ไม่ว่าความโกรธของเราจะดูมีความเหมาะสม หรือไม่ว่าเราจะคิดแบบไหนว่าความโกรธของเราจะเปลี่ยนคนหรือสถานการณ์ได้ เราไม่สามารถบรรลุทางที่ดีที่สุดของพระเจ้าได้ เมื่อเราไม่ได้เชื่อฟังตามพระวจนะ เราก็กำลังปิดทางที่พระเจ้าจะทรงปกป้องเรา เมื่อเราหันแก้มอีกข้างให้ศัตรูของเรา เรากำลังปลดปล่อยฤทธานุภาพของพระเจ้าเพื่อตัวเรา จงให้พระเจ้าปกป้องคุณวันนี้
ตอบสนองตามพระวจนะของพระเจ้า ไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์ใด วางใจพระเจ้า มอบทุกเรื่องไว้ที่พระหัตถ์ของพระองค์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงปกป้องลูกจากการคิดร้าย การปองร้าย ปกป้องศักดิ์ศรีของลูก ชูกำลังใจลูก ลูกขอมอบภาระนี้ไว้กับพระองค์ และลูกขอตอบสนองพระวจนะของพระเจ้า คือไม่ตอบโต้การร้ายด้วยการร้าย แต่ตอบโต้การร้ายด้วยการดี โดยหวังให้ผู้คนเห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน